ได้ดิได้ดิ ได้เลยได้เลยทำหลังใต้
ฮะ อ๋อ
น้ำยา ซ่อมกระจก ดูสินค้านะครับสินค้า
ดูสินค้าครับสินค้า
หนึ่งขวด
เออหนึ่งขวดเต้าเต็ก
เท่ากับนิ้วก้อย
เออ
เท่านิ้วก้อย
ดูว่าคุณภาพจะดีหรือไม่ดี
แถม
ขวดหนึ่งเต้าเยดได้
อีกหนึ่งขวดครับ
เออ
นิดเดียว
ขวดอยู่มัน
สามมิลลิลิตรครับขวดละสามมิลลิลิตร
ขวดกับเหมือนกับน้ำยาหยอดตา น้ำยาหยอดตาแมว
นี่ก็ตำด้วยนี่
เออ
ตำด้วยนี่
อันนั้นตรงเป็นลูกไม้นะติดปลายมันไม้อะ
ชักนะ
เออไม้ตัดไม้ มันปิดตัดไม่ไม่แต่ต้องออกไม้ต้องจ่ายยศตัวนั้นบีบมันกลับไปนู่นเลย หืม นักเลยที่ เดี๋ยวที่เอ๊ะ
โอ้บีบจริงมันมันมันออก
มันขึ้นเลยอะ
มึงบอกไอ้พี่ งานมันออก
เออเอานั่นเอานั่นน้อยๆตาเอาอย่าใส่ดูหัวมันใช่ยัน หัวขั้นไปขั้นโนดไป
เครื่องน้ำยา กระจกร้าวเหรอ
นะ
น้ำยากระจกล้าวนี่นะครับ
เออ
นี่นะครับเป็นไหม
ขวดเต้าเหยด
ขวดเต่าเย็ดมาดูอ่ะขวดเต่าเย็ด
เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดได้ผลเดี๋ยวผม
บ้านเราก็เรียกว่าขวดเต่าเหยดขวดเต่าเต็ด
เต่าเต็ด
เดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลเดี๋ยวผมสั่งซื้อมาพี่
ไอ้เจ้
จะสั่งให้ผมกัน
เออดูดิดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อนได้ผลไหม
อะไรพอฟักถึงมันจะซึมเลยใช่ไหมมันเพราะว่าแดดมันร้อนๆอยู่พอดีนะยกกัน
มาได้ถึงมาได้ถึงได้เก๋ๆได้เก๋ๆ
อืม อืม
มีเม็ดไหนไหม
เอ้ยมันไม่ตอนนี้
ทำไมมันขวดเล็กจัง
เอ้ยลากไปก่อน
มันหายเป็นรอยไหม
ลากไป ไม่รู้เอาลากไปลากไป
ถ้าเกิดไม่หายก็ไม่ซื้อ
มันในกันใช้ไม่ได้ถือกันเลย ตาไล่มึง ไม่แต่มึง
ไม่ไม่ไม่ตีเอาไว้ปล่อยปล่อยหลบนั่นเลยตีตีลากไปก่อน ลากไปก่อนลากไปก่อน
โอเคเออเรา
เออ เออ เอาไปนู่นเร็วเอาไปนู่นก่อน เดี๋ยวมันนี่ไปพี่ เออให้มันถึงไปเอง
มัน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 หน้าขาเราสักนี้เนาะ
อืม
หน้าขาเรามาถึงนะ
อืมพอก่อน เอาไม่ต้องเอามันมีตีพิษกัน
มีชีวิต
เอาตึง โอ้
รอดูผลลัพธ์ครับรอดูผลลัพธ์
รอดูผลลัพธ์